แมตช์แต่ละแมตช์มักจะมีเรื่องราวให้คุยกันได้มากมายครับ แต่ก็มีหลายแมตช์ที่มีเรื่องราวแปลกๆที่น่าสนใจที่ให้พูดถึง วันนี้ครับเราได้รวบรวมแมตช์แปลกๆเหล่านั้นมาให้พูดถึงกัน 1 ครับ คูเวตแพ้ฝรั่งเศส1-4 ฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มปี 1982 ขณะที่ฝรั่งเศสยิงลูก 4-1 ได้จากอแลงจีแรสกองกลางตัวเก่งของฝรั่งเศส กองหลังคูเวตก็ยืนงงๆกัน เพราะเชื่อว่าพวกเขาได้ยินเสียงนกหวีดจากกรรมการก่อนจะเป็นประตู จากนั้นครับคูเวตก็เริ่มเถียงกับกรรมการ แต่จุดพีคมาอยู่ที่เจ้าชายฟาฮิดประธานสมาพันธ์ฟุตบอลของคูเวต ได้ลงมาและบอกให้ผู้เล่นคูเวตให้ออกจากสนามทุกคนเพื่อกดดันกรรมการ ซึ่งกรรมการก็ยกเลิกประตูนั้นไปจริงๆ แต่หลังจากนั้นในนาทีที่ 89 ครับ ฝรั่งเศสก็ยิงประตูที่ 4 ตอกย้ำชัยชนะได้อยู่ดี และเจ้าชายฟาฮิดก็โดนปรับไป ส่วนกรรมการคนนั้นก็โดนแบนไม่ให้เป็นกรรมการอีก ส่วนทีมชาติคูเวตนั้นนัดสุดท้ายเขาก็แพ้อังกฤษ0-1 และตกรอบฟุตบอลโลกในปีนั้นไป 2 ครับ อาร์เซนอลแพ้ดีนาโมมอสโก 3-4 ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรปี 1945 แมตช์นี้ก่อนเกมจะเริ่มครับ มีหมอกลงมาหนาจัดในสนาม นักเตะทุกคนพยายามขอกรรมการให้ยกเลิกการแข่งขัน แต่กรรมการก็ยังยืนยันให้แข่งขัน และด้วยความที่หมอกหนามาก ทั้งสองทีมเลยพยายามจะทำทุกทางให้ทีมตัวเองชนะให้ได้ เริ่มจากทางฝั่งดินาโมมอสโกครับ ที่ส่งตัวสำรองลงไปทั้งที่ตัวจริงไม่ได้ออกจากสนามเลย ทำให้ผู้เล่นมีถึง 15 คน ทางฝั่งอาร์เซนอลก็โกงเช่นกันครับ อย่างตอนมีผู้เล่นเจ็บแล้วถูกส่งออกนอกสนาม และส่งตัวสำรองลงมาแล้ว แต่พอผู้เล่นนั้นหายเจ็บก็ลงสนามเพิ่มมาอีก แถมยังมีรายงานว่าผู้ชมเห็นโกของทีมเขาหมดสติ เนื่องจากวิ่งชนเสาเข้าไปเต็มแรง 3 ครับ ลินคอล์นซิตี้แพ้โคเวนทรี 1-5 FA คัพรอบ 3 ปี 1963 ถ้าหากใครเคยดูคลิปที่เราพูดถึง Boxing Day มหาโหดไปแล้ว นั่นก็คือแมตช์นี้แหละครับ แมตช์นี้นับเป็นแมตช์แห่งการเลื่อน เริ่มต้นจากโปรแกรมที่ถูกตั้งมานั้นคือวันที่ 5 มกราคม 1963 แต่ช่วงคริสต์มาสอีฟปี 1962 เกิดหิมะตกหนักทำให้ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป 4 วัน ผ่านไป 4 วัน สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น สภาพสนามของลินคอล์นตอนนั้นคือหิมะหนาหลายนิ้วมาก และข้างใต้นั้นเป็นแผ่นน้ำแข็งแผ่นใหญ่ด้วยครับ สุดท้ายเมื่อเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็สร้างสถิติการเลื่อนแข่งฟุตบอลเป็นประวัติศาสตร์คือ 15 ครั้ง โดยเลื่อนไป 63 วัน 4 ครับ ยูเวนตุสอาริอันซ่า 3 วงเล็บ 20 Generation Pass Junior 3 วงเล็บ 21 แมตช์นี้ครับเป็นการแข่งช่วงเพลย์ออฟท้ายฤดูกาล ซึ่งจะมีการยิงลูกโทษเพื่อวัดผลแพ้ชนะ การแข่งขันไปกลับของ 2 ทีมนี้ครับ จบลงด้วยผล2-1 ทั้งคู่ครับทำให้ต้องมีการยิงลูกโทษตัดสิน และใครจะรู้ว่ากลายเป็นการสร้างสถิติใหม่แห่งการยิงลูกโทษของโลกไป 20 คนแรกของทั้ง 2 ทีมครับ ยิงเข้าทุกคนทำให้เสมอกันที่ 20-20 ผลปรากฏว่าลูกถัดมาลุยส์นักเตะของอาริอันซายิงไปติดเซฟในประตูมาโกสเดอตอบิยัสสุดท้ายครับในประตูของทีมจูเนียร์ก็ได้ยิงลูกที่ 21 ทำให้ทีมชนะไปในที่สุดครับ แมตช์นี้ครับจริงๆไม่ได้แปลกแค่การยิงจุดโทษที่เยอะอย่างเดียว แต่ในประตูครับมาโกสเดอตอบิยัสที่เพิ่งออกมายิงลูกที่ 19 ไปก่อนหน้านี้แป๊บเดียว และก็มาเซฟพาทีมชนะด้วยครับ 5 ครับโคเกิลทาวน์ปะทะโรเซนเดลการแข่งขันนอกลีกของอังกฤษครับปี 1993 ก่อนแมตช์นี้จะเริ่มไม่นานครับนายคริสฟิลิปซึ่งเป็นผู้ตัดต่อของรายการของทีมโคเกิลทาวน์ที่เพิ่งได้รับข่าวเศร้าว่าปู่เฟร็ดโคบแฟนคลับอันยาวนานของทีมได้เสียชีวิตลงในวัย 85 ปีนายคริสจึงทำการเขียนประโยคสั้นๆลงบนโปรแกรมการแข่งขันเพื่อระลึกถึงการจากไปของแฟนตัวยงของทีมรวมถึงจัดให้มีการยืนไว้อาลัย1 นาทีก่อนจะเริ่มเตะด้วยในความเป็นจริงครับปู่เฟร็ดนั้นเพียงแค่ล้มป่วยลงแต่พอถึงวันแข่งเขาก็แข็งแรงพอที่จะซื้อบัตรมารับชมในสนามได้จุดที่เริ่มฮาครับคือนักเตะทั้งสองทีมมายืนกันกลางสนามเป็นรูปวงกลมเตรียมจะยืนไว้อาลัยแล้วจู่ๆปู่เฟร็ดก็เดินเข้ามาเตรียมจะนั่งตรงอัฒจันทร์นายคริสที่เห็นถึงกับเบี่ยงประเด็นแก้เก้อครับโดยการไปไว้อาลัยปู่บ๊อบบี้มัวกัปตันทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานแทนสุดท้ายปู่เฟร็ดก็ได้นั่งอ่านคำไว้อาลัยของตัวเองแถมยังได้วิสกี้ขวดเล็กกลับบ้านและเงินพนัน10 ปอนด์จากการทายว่าทีมจะเสมอครึ่งแรกอีกด้วย 7 ครับเลสเตอร์ซิตี้เสมอแอสตันวิลล่า2-2 ลีกอังกฤษดิวิชั่น 1 ปี 1976 เดือนมีนาคมปี 1976 ครับกองหลังคริสนิโคของวิลล่าได้สร้างสถิติเป็นนักเตะที่เหมายิงประตู 4 ประตูคนเดียวแต่โชคร้ายครับที่เป็นการเตะเข้าประตูตัวเอง 2 ลูกทำให้จบลงด้วยสกอร์2-2 ตอนแรกครับเขาหม่งให้เลสเตอร์นำก่อนและมาตีเสมอได้แต่ยังขยันหม่งให้ทีมตรงข้ามไป2-1 สุดท้ายจึงทำประตูตีเสมอได้ซึ่งเขาบอกว่าเป็นประตูหม่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยด้วยเรื่องตลกร้ายก็คือในฤดูกาลนั้นนายคริสได้เป็นนักเตะที่ทำประตูให้เลสเตอร์ได้มากที่สุดเป็นอันดับ 5 เลยทีเดียว 8 ครับลีดส์ยูไนเต็ดชนะลีดส์ยูไนเต็ด3-1 กระชับมิตรสโมสรปี 2014 ฟังไม่ผิดครับลีดส์ยูไนเต็ดชนะลีดส์ยูไนเต็ด3-1 จริงๆ แมตช์นี้ครับเป็นแมตช์กระชับมิตร pre-season ซึ่งนัดแรกครับลีดส์ก็ได้ถลุงทีม FC เกอร์เดียนา16-0 แต่นัดต่อมาครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาต้องเจอกับทีมวีโตรูคอนสตันตาจากโรมาเนีย อยู่ๆครับทีมจากโรมาเนียก็ไม่มาสนามครับลีดส์ยูไนเต็ดก็เลยจัดกระชับมิตรกับทีมตัวเอง โดยแบ่งเป็น 2 ทีมย่อย เตะกัน 20 นาที 3 เซตขำๆไป และจบลงด้วยลีดส์ชนะลีดส์3-1 นั่นเอง และนี่ครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแมตช์แปลกๆทั่วโลกเท่านั้น หลากของคอนเทนต์แบบนี้ครับ คุณสามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ